ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนา ของคนลึกลับอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สี่สองสอง สี่หนึ่งสอง ครับเลขล่างก็ออกสองสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับสองสี่สี่สองพี่น้องเอ้ยหลักแสนหลักหมื่น ครับของคนลึกลับงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้องเนาะ ครับหลุดหลายอาจารย์พี่น้องเอ้ยงวดที่ผ่านมา ครับวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาคนลึกลับ บนล่างวิ่งโลดเจ็ดกับเก้าเน้นที่เก้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่มาเจ็ดแปดเก้ากับบ่มา ศูนย์ สามสี่ ครับมาแต่สี่ตัวเดียวพี่น้อง อ่ะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ แต่ว่างวดนี้บ่หลายหางพี่น้องหกหางนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด
นอนนอนมาคิดล่างสวยงามเต็มเลย เขียวงามตามไปติดเขียว
สี่กับห้านะครับ สี่กับห้าเน้นที่สี่ ครับชุดวินเพิ่นได้พี่น้อง สามสี่ห้า ศูนย์หนึ่งเก้านะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้านะครับ ห้าศูนย์ หนึ่งห้า ห้าเก้า แต่ว่าหลักสามเด้อพี่น้องหลักสามมากระจับบ่ สามศูนย์สามหนึ่งสามเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับเน้นสามหาง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาคนลึกลับ บนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่สี่ ครับชุดวิ่งพันมิตรสาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้าเด้อพี่น้อง แต่ว่าสามเก้าสามนี่ก็งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับพ่อแต้มก็ใจเบิ่งก็เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกแปด ลาวพัฒนา วิ่งบนล่าง สี่ กับ ห้า เน้นที่ สี่ พี่น้อง ครับชุดวิ่งพันกับสาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ครับ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า เก้า คนลึกลับครับพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณคนลึกลับหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อโศกๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม